สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้ก็ พาเพื่อนๆมา บ้านย่าจ้า นี่ที่เห็นนี่ก็จะเป็นดอกของ ถั่วพูแล้วจ้าเพื่อนๆ อยู่บ้านย่านี่ เพิ่นก็เริ่มเป็นดอกพอๆกันกับไป สวนน้อยจ้านี่เนาะ ดอกถั่วพูจ้าเพื่อนๆงามบ่จ้านี่เนาะ ธรรมชาติ เพิ่นสร้างสรรค์มานะ งามจ้ะเพื่อนๆดอกถั่วพู มื้อนี้ก็มา สวน ก็ เป็นคือฝนสิตกโอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ร้อนนะจ้ะเพื่อนๆสามสิบหกองศา สู้รถโอ้ย เบิ่งในดอกเพิ่นจ้ะเพื่อนๆอยู่ข้างล่างมันก็มี นี่เนาะ เห็นบ่จ้ะ นี่ก็จะเป็นหมากตะเกียบจ้ะเพื่อนๆ ตะเกียบสีเขียวจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นหมากกระเจี๊ยบสีแดงจ้ะ เป็นหน่วยคือกันแล้วจ้ะเพื่อนๆนี่ดอกเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ โอ้ยอย่าโลนอย่าโลนเด้อนี่ นี่จ้ะ เป็นดอกเพิ่นเพิ่นเพิ่นตูม เนาะยามมื้อแลงมาเพิ่นก็จะจะยุบบ่จ้ะยามบัดนี้เพิ่นก็จะบานเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ เนี่ยหน่วยน้อยๆเพิ่นจะเพื่อนๆ นี่จ้ะเนาะ กระเจี๊ยบสีแดง ปลูกก็บ่ยากดอกเพื่อนๆปลูกก็บ่ยากแต่ว่าก็ ก็ต้องดูแลสำหรับสวนพวกซูนี่จะดูแลเรื่องแมลงเห็นบ่จ้ะสุก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังอยากกินก็กินไปโลดกินอิ่มแล้วก็ไปเด้อบอกเพิ่นแค่นั้นแหละจ้ะเพื่อนๆนี่ก็เป็นถั่วพู เนี่ยที่เพิ่นเป็นหน่วย มีอยู่สองหน่วยแค่นั้นแหละจ้ะเพื่อนๆที่ว่าเพิ่นใหญ่เนี่ย จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะจะบ่กิน นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วพูที่เราปลูกปีที่แล้วแล้วก็เอามาเพาะเมล็ดต่อแล้วก็เอามาปลูกต่อจ้ะเพื่อนๆเป็นการขยายพันธุ์ ด้วยเมล็ดของเราเองจ้ะ นี่ก็แม่นจ้ะเพิ่นเบิ่งนะ หน่วยงามบ่จ้ะถั่วพู เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็นี่ก็จะเป็น โอ้ดอกเพิ่นงามเนาะจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะ ดอกถั่วพูจ้ะเพื่อนๆก็จะเป็นปลูกร่วมกันจ้ะเพื่อนๆมีแตงเครือแตงก็อยู่ตรงนี้จ้ะ เครือแตงกับเครือมะระเพื่อนๆนี่เนาะ ก็เริ่มบ่ค่อยเป็นหน่วยปานใด เพิ่นก็บ่ค่อยงามดอกจ้ะ นี่เนาะ เป็นดอกแตง แตงกวาจ้ะเพื่อนๆ ดอกของแตงกวา อ้าว มีอยู่ บักแตงมีอยู่หน่วยหนึ่งอยู่จ้ะเพื่อนๆ เนี่ย ก็บ่ค่อยงามละ นี่เนาะ เบิ่งนะ หน่วยนั้น สงสัยจะขาดน้ำ นี่เพื่อนๆ แตงกวาที่ว่าสุ เอาไว้จะเฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ โอ้ ต้องเอาเพิ่นขึ้นจักหน่อยก่อนเนาะ เพิ่นลงมาจ้ำกับดินนี่ ย้านเพิ่นอันนี้ เดี๋ยวสุจะไปหาเชือกมาอันนี้ให้เพิ่นอยู่จ้ะเนาะ ย้านเพิ่นเสีย เนี่ยกำลังจะสุกเต็มที่เลยเนี่ย แตงกวาพันธุ์ญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆ ขนาดสุเว้าอยู่นี่ก็ยังมีผีเสื้อมาบินอยู่รอบๆเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็นมะระจ้ะเพื่อนๆ เนี่ยมะระเริ่มใหญ่ละ มะระนี่ก็กินดีมีประโยชน์เด้อจ้ะ อาจจะขมแหน่แต่ว่าเราก็ปรับปรุงกินไปก็บ่ให้ขม มื้อนั้นสุกันการขมด้วยการเอาไปฝานจ้ะ ฝานแล้วก็ล้างน้ำจักหน่อยแล้วก็เอาเกลือไปขยำขยำนิดนึงจ้ะเพื่อนๆ ขยำนิดนึงแล้วก็เอาไปผัดกับไข่ก็บ่ค่อยขมปานใด อันสุมักขมกับกินเปรี้ยวจ้ะเพื่อนๆก็เลยกินได้ นี่เนาะจ้ะเนาะ เนี่ยหน่วยนี้จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะ ปลูกไว้สองกลุ่มเด้อจ้ะเพื่อนๆ ปลูกไว้สองกลุ่ม พูน กลุ่มนั้นที่ว่าหน่วยเพิ่นแตกแล้วสุเอาเมล็ดกลับบ้านแล้วจ้ะหน่วยหนึ่ง เนี่ยหน่วยนี้ก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์คือกันจ้ะ นี่เนาะ เดี๋ยวสุจะหาแนวมาหุ้มเพิ่นดีบ่น้อมื้อนี้ เอาตะไคร้ได้เอามาบ่บุนี่จ้ะเพื่อนๆ มะระจ้ากำลังจะสุกแล้วเนี่ย นี่เนาะ สุกก็เพิ่งเคยเห็นเด้ เห็นต่อหน้าต่อตาเจ้าของที่ว่าเจ้าของปลูกเองเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ นี่เนาะ เริ่มจะสุก เราก็จะได้เมล็ดพันธุ์แล้วจ้ะเพื่อนๆ หน่วยนี้ก็จะบ่กินจ้ะ เนี่ย นี่ก็เป็นมะระที่ว่าเราจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์ แล้วก็ตรงนี้เนาะจ้ะเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแตงจ้ะเพื่อนๆ เป็นแตงที่เราเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มาตรงโน้น ถ้าแมลงบ่กินเพิ่นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆถ้าแมลงบ่กิน เนี่ย ถั่วพูสองหน่วย สองหน่วยนี่สุก็จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆนี่ ไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์นี่เนาะหน่วยนี้ก็แม่นจ้ะเพื่อนๆนี่แหละที่เฮาปลูกไปเรื่อยๆเฮาก็ได้เมล็ดพันธุ์ไปเรื่อยโดยที่เฮาบ่ต้องไปซื้อ เมล็ดพันธุ์ทุกปีเนาะจ้ะเพื่อนๆเนี่ยจ้ะ นี่แหละ นี่ก็เป็นถั่วแระจ้ะถั่วแระ เดี๋ยวมื้อใดสุ อันมาได้มาอัน บ้านย่าเร็วแน่สุก็จะมาเก็บเริ่มเก็บได้แล้วจ้ะเนี่ยจ้ะเพื่อนๆ ถั่วแระคิดว่าจะได้เก็บแล้วแหละพอเก็บแล้ว เมื่อนั้นสุก็ไปเก็บเฉพาะหน่วยที่ว่าเพิ่นตรงเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็หน่วยเนี่ยต้นนั้น ก็อาจจะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวไปเบิ่งต้นเมล็ดพันธุ์เพิ่นแข็งแรงบ่ นี่จ้ะเพื่อนๆนี่ โอ้ยยุงกัดสุ เนี่ยแถวเนี่ย จะเอาไว้เฮ็ดเมล็ดพันธุ์จ้ะจะบ่กิน เนี่ยสุเอาอันนี้ มากกว่าอยู่เนี่ย นี่เนาะเพื่อนๆโอ้ยเหลียวไปเห็นเลยเนี่ย เนี่ยจะปลูกผักแบบ ผสมผสาน ที่หน่อยแต่ว่าปลูกเพื่อที่จะให้ได้กินผัก หลายๆชนิด เป็นปลูกปลูกแบบ เป็นซุปเปอร์อยู่ในบ้านเนาะจ้ะเนาะ เป็นซุปเปอร์เป็นเป็นคลังอาหารของเฮา ปลูกแบบได้กินแบบต่อเนื่องนำจ้ะเพื่อนๆปลูกเอาเมล็ดเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเพิ่นบ่อยๆเนาะจ้ะเนาะ เอาพันธุ์ผักของเฮาเองก็ดีจ้ะเพื่อนๆดี จ้ะเพื่อนๆเดี๋ยว เดี๋ยวสุจะพาไปเบิ่ง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งอัน ผักปังที่ว่าสุ ตัดยอดปักชำไว้เพิ่นเป็นจั่งใดแหน่ โอ้กำลังเป็นดอกงามอ่ะนี่จ้ะเพื่อนๆเห็นบ่ เนี่ยผักปังที่ว่าสุเอายอดเพิ่น เนี่ย เพิ่นก็เนี่ยเพื่อนๆบ่ตายเห็นบ่รอดอยู่จ้ะเนี่ย รอดรอดรอด เสียไปต้นเดียวจ้ะเพื่อนๆนี่เนาะแล้วก็นี่สีแดง สุเคยถ่ายให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ สีแดงผักปังสีแดง ผักปังสีเขียวจะเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นผักบุ้ง เนี่ยที่เอามาปลูกไว้ ตัดกินไปเรื่อยๆอยู่จ้าเพื่อนๆนี่เนาะ แต่เพิ่นก็จะบ่ค่อยงามปานใดจ้ะเพราะว่าตรงนี้จะบ่ค่อยถูกแดดปานใด นี่ก็เนาะ จ้ะเพื่อนๆ พามาเบิ่งผัก บ้านย่าเนี่ยจ้ะ นี่ก็จะเป็น ใบงาสีเขียวจะเก็บไปกินดูอยู่ เอาไปเฮ็ดอาหารกับบ่อยจ้ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเพิ่นก็คงจะเริ่มอันนี้ละ เพราะว่าเดือนแปดนี่เป็นเดือนที่ร้อนร้อนสุดแล้วในญี่ปุ่นจ้ะเพื่อนๆเนาะ นี่ สีเขียวจ้ะ อันสีแดงสีแดงนั่นจะปลูกเองเนาะ สุก็เคยได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเบิ่งอยู่ แล้วก็ บวบ โอ้เพื่อนๆเบิ่ง ยอดบวบเพิ่น ยาวไปฮอดพุ่นแล้วเด้ โอ้น่ะ นี่จ้ะยาวไปฮอดพุ่นละ เนี่ยเวลาอากาศ เริ่มครึมๆมาแล้วเห็นบ่เพื่อนๆ อากาศเริ่มครึมแล้ว กลางซี่แล้วจ้ะมาสวน ก็บ่อยากกลับบ้าน แน่จ้ะเพื่อนๆกันสวนพกซูนี่ ก็ ก็อยากจะบอกว่าถึงเฮาจะเฮ็ดงานแต่เฮาก็สามารถที่จะปลูกผักกินได้นะจ๊ะเนาะถ้าเฮามี อันมีที่ หรือมีสถานที่ที่เหมาะที่ว่าว่าจะปลูกก็แบ่งเวลามาปลูกผักกินสำหรับพวกสุนะคะ แบ่งเวลามาปลูกผัก แล้วก็เนี่ยเลิกงานมาเฮาก็มาเก็บ ผลผลิตของเฮา ก็บ่ค่อยได้ดูแลเพิ่นปานใดดอกจ้าบอกตรงๆนี่แหละ บ่ค่อยได้ดูแลอิหยังก็อาศัย มาดูแลให้เพิ่นบ้างเวลาที่เฮามีแล้วก็ นอกนั้นก็ปล่อยให้เพิ่นอยู่กับธรรมชาติจั่งซี้แหละจ้าเพื่อนๆ เพิ่นก็บ่ค่อยจะใหญ่ หรืออิหยังแต่ว่าเพิ่นก็ ก็คือปลูกก็ได้กินอยู่จ้าเพื่อนๆได้กินแต่ก็ใส่ใส่แต่ปุ๋ยขี้ไก่แหน่ ปุ๋ยขี้ไก่กับน้ำเซาข้าวเนาะจ้ะที่สูเฮ็ดให้เพื่อนๆเบิ่งดูๆนี่จ้ะ ปกติสุก็เฮ็ดแบบนั้นแหละบ่ได้เฮ็ดอิหยังหลายเพราะว่าเฮา ทำงานเนาะจ้ะเนาะก็บ่ค่อยได้มีเวลาดูแลเพิ่นก็อาศัยธรรมชาติเป็นใจนำจ้ะ แน่จ้ะเพื่อนๆก็ เนาะ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายก็ อยากจะมาบอกเพื่อนๆว่าถ้า มีโอกาสได้ปลูกผักกินเองก็ลองปลูกเด้อจ้ะเพื่อนๆ พวกสุก็ปลูกหยังบ่เป็นดอกเริ่มจาก ศูนย์ สูนอีหลีแล้วก็ไปหาเบิ่งคลิปเขาเจ้า เบิ่งคลิปเพื่อนๆเพิ่นแล้วก็มาปลูกมาลองเฮ็ดจ้ะเพื่อนๆมาลองเฮ็ด ปลูกแหน่เซาปลูกแหน่ถ้างานยุ่งก็บ่ได้มาสวนจ้ะ ก็ผักก็จะเป็นแบบเนี้ยจ้ะเพื่อนๆก็อาจจะบ่ บ่ใหญ่บ่อันนี้ปานใดก็ก็เป็นรูปเป็นร่างมาให้เราได้กินโดยที่ว่าเราบ่ต้องไปซื้อเพิ่นกินเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ขยายพันธุ์ ด้วยเมล็ดของเราที่เราปลูกได้นี่จ้ะ จ้าคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนจ้าเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมคลิปค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ